ผมคอยย่างข้ามเวทีฟ้อนฟ้อนฟ้อน
ส่งท้ายกับพระเอกเจมส์อาทิตย์กันละกันครับ
ครับ ไม่รู้ว่าลำโพงฝั่งซ้ายหรือลำโพงฝั่งขวานะ วันนี้ใจปล่อยเมื่อคอยรออยู่ข้างเวที ไม่เห็นคนดีแฟนอายเหมือนวันเดิมเดิมบ้านหักหมอลำผู้สาวคนงามเคยตามติดเติมหรือเจ้าติดเติมหัวใจจากอายเศร้าเหงา ทุกคราวใจปั๊มส่งอายขึ้นรำถ่ายรูปแทนใจ แต่วันนี้หายพอเห็นศพอายขึ้นข้างบันได ทุกที่เคยมาแต่บ่หูว่าเมื่อนี้ไปใส่ ขาดกำลังใจสิขึ้นจากไปร้องลำได้ บ่ เอามือขึ้นมาฟ้อนงามๆเลยแล้วพี่น้องเลย ถามคนพ่อว่าไปใส่นอนอน้องแฟนพี่หรือกาบเจดีไปบ้านลืมแพงกอดแน่นๆคำเอ่ยเคยหวานพวงมาลัยของฝากให้กันบ่มีหายใจหรือใจน้อยแฟนเพลงหูพอเลยหายบ่พอที่อายชั่วคราว เดือนลาดาวเหมือนเจ้านั้นลาจากชาเหือดห่างห่างไม่เจอ เลยสลัดความหลังครั้งเก่าเราเคยอ้างว้างจริงเอ่ยเจ้าไม่มาน้ำตาพี่หลังที่เคยนั่งฟังไปไฟหัวใจประจำ มือนี้ช้ำไม่มีไม้ มาลงก่อนลำมัวแต่มองหาไปใส่ แก้วตาไปกับพี่ยาบ้านนา ขอเสียงหมอลำเสียงวีหกดังๆอีกรอบแน่เลย โอ้ แม่เนื้อเย็นเจ้าไปเล่นลงลมอยู่ไหน อายน้ำตาไหล ยืนร้องไห้ทั้งทรงมองหา หรือแม้เจ้าไปลงพระเอกคณะอื่นบ่มา อายรอควันหา หาจนว่าสิสวีวี อายหาจนว่าสิสวีวี สนุกกับผมเข้าช่วงท้ายเด้อพี่น้อง คอยนาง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 เดี๋ยวอยู่ข้างเวทีจดแจ้งจากปางจดแจ้งจากปางแจ้งแจ้งจากปางละ แดงจางบางจนฝ่าสางเวทีมางแล้วทิมที่ของของไฟน้องแก้วบ้านขยะขวดเหล้าเทแล้วไอายเบิดหาสันบ่หรือเฮวบ่เห็นนางเจียวมาหาอายยืนน้ำตาไหลละลอย อยู่ข้างเวทีบ่เห็นเจ้า บ่เห็น เจ้า เป็นแรงใจให้กับน้องอะอายสกุณาพรนำเด้อพี่น้องเด้อ บาสครับ ขอบคุณครับ
สวดสวดพี่น้อ
ขอบคุณครับผม
ง
ขอบพระคุณค่ะ
ปาดนะฮะ
ปาด
สามศิลปินนะฮะจากเสียงวิหก
เดี๋ยว
อ่
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าได้ว่าได้ว่าได้ต้องบอกว่าแค่สองพ่อแหละเพราะว่าอีกหนึ่งคนมันเป็นอดีต
า เป็นจังไหน
เอ
เออเป็นหยังปีนี้คือว่า
อ
ฮะ
ไปน้ำเพลิน
เออ
อยากไปอยู่ครับผม
เออเฮ็ดหยังบ่เนี่ย
อยู่ล้านครับอยู่สระแก้วครับผม
อ๋อเออไปเที่ยวร้านแล้วเด้อสาแก้วข้องหา
ครับผม
ครับ
อ่า
อ่ะ ในช่วงนี้พี่น้องครับผมเสียงปรบมือให้กับน้องเข
อ่า
ต น้องเจ
ครับ
มส์ และน้องอาอา
เย้
ย
ขอบพระคุณค่ะ
ต้องบอกว่า
ครับผม
น้องอาอายนี่คือการมาเยือนมาเวทีลูกทุ่งสแควร์ของเราครั้งแรกเลย
ครั้งแรกและสร้างปรากฏการณ์ด้วยดูไหมแม่
เออ ครับ
มาร่วมกันนี่พันปีเลยเนี่ย
ว้าว สร้างวาแท้ เอ้า
หยอกแม่หยอก
น้องอาอายฮะวันนี้มาเยือนเวทีลูกทุ่งสแควร์แล้ว บอกอย่างกับแฟนๆของเขานะฮะ
ค่ะอีหลากะขอขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่พี่น้องมาเบิงอ่าอะไรนะ
นี่เลยลูกนี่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 
นี่ลูกนี่นี่ลูกเออ
ลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
เออ
เออ นี่นี่วิทยุวิทยุวิทยุ เอฟ เอ็ม
เอส เอ็ม เก้าสิบ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งรักไทย
เอ
เออ
ค่ะ
อนะฮะนี่ตอนนี้น้องอาอายเพิ่นมือนี่เพิ่นมีทองมาแจก หนึ่งหมื่น บาท ให้น้องอาอายเชิญชวนแม่แม่แน่เพราะว่ามีคูปองอยู่ด้านนู้นให้ไปรับคูปองเออ
เอ่อมีครูปรุง
ผู้ปองผู้ปอง
เดี๋ยวล่าสุดลูกลูกคอยบอกแบบคูปองแล้ว
คู่ปองว่าแสดงอาจจะว่าไอออกไม่นี่ไหมเออคู่ปองลูกคู่ปอง
มีคูปองอยู่ด้านนั้นนะคะ
อ่าให้แม่แม่ไปไปรับและเขียนชิงโชค
เออ
ค่ะ
เออ
เอา
ซ้ำนี่บ่ลูก ซ้ำนี่แหละค่ะ
เอาไปไปทางไอเขตเนี่ยไปทางไอเขตเนี่ย
เออไอเคส
เขตต้องบอกว่ามาหมอเอ่อมาลูกทุ่งสแควร์เราในหลายฐานะ
ครับ
เออก็นั่นนะก็มาลูกทุ่งไอดอลเป็นว่าปัจจุบันนี้มาในฐานะของการเป็นเขตหมอลำเสียงวิหก
อ่า
ใช่ครับผม
ฝากบอกแม่ๆนะฮะในการต้อนรับเธอนี่
ครับก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักพระเอกนางเอกหมอลำทุกๆบ้านครับบ้านบอสน้อยบ้านเกียรติศิลสินบ้านพี่เจมส์นะครับ
ครับ
บ้านนางเอกแพรวธิดาด้วยนะครับ ขอบคุณที่ให้การตอบรับ ให้การต้อนรับของเราทั้งสามคนครับผมขอบคุณหลาย
ครับ ต้อนรับ ครับ
ๆ ครับ
อ่าพี่เจมส์บ้างพี่เจมส์บ้าง
เจมอาทิตย์มาได้หลายฐานะ
ครับผม ครับ
ครับ
ก็หนานั้นกับมาในฐานะของการเป็นเจมอาทิตย์แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้มาในฐานะของยังดี
เจมส์อาทิตย์เสียงวิหคคือเก่าแหละครับเพราะว่าความหักความแพงก็ยังมีเสียงวิหคคือเก่าในใจกับเสียงวิหคคือเก่าครับ
เออ แม้ว่าจะลงจากเสียงวิหกในฤดูกาลนี้ไม่ได้เจอ
ครับผม
แต่ว่าความเป็นพี่เป็นน้องยังมีคือเก่า
ครับผมแมนครับ
ครับผมอ้าวโดยเฉพาะผลงานเพลงล่าสุดที่มาฝากกัน
ครับ
ครับผม
คอยนั่งข่างเวทีอาซิงเกิลในวัดจากไหนฮะเจมอาทิตย์
ทางเวทีนะครับ กับผลงานเพลงนี้นะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับที่ได้รับโอกาสนะครับจากบอสนุนะครับพี่นุและกาบอสนกนะครับที่ให้โอกาสเจมส์ได้ขึ้นเอาผลงานเพลงนี้ขึ้นไปได้มอบให้กับพี่น้องสุภสุคนด้านหน้าเวทีก็ต้องขอฝากพี่น้องสุภสุคนนะครับแม่ๆนะครับสุภสุคนให้ความเมตตานะครับเจมส์อาทิตย์คนหน่อยๆคนนี้นะครับไว้ในอ้อมใจกันเรากันเด้อพี่น้องเด้อฝากนำกันเรากันครับ
ยังหาคือเกาบอยังหาคือเกาบอกับเจมอาทิตย์
ครับ
เอ
ขอบคุณครับ
อ่านะฮะอ่ะนี่คือศิลปินคุณภาพจากเสียงวิหคนะครับเออ
อ ครับผม อาให้น้องอาอายเอาของก่อนที่ล่ะ
ปาดสะอิดสะอ่อน
คุณคุณแบ่งรัตนพรฮะ
จังไหนครับคุณหนุ่ม
ให้ให้น้องอาอายได้ฝากผลงานเพลงของเราสุดท้ายแน่
อ่า ให้น้องอายฝากผลงานกับแม่แม่ๆแน่ลูก
ใจเสาะบนเกาะนาคีพร้อมกับฤดูกาลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของหมอลำเสียงหัวความได้ลาเด้อ
ค่ะ ยังก่อนค่ะ
เอาเพลงก่อนอ่ะที่ละคำถามน้องว่าที่ละคำถาม
อ่าเอาเพลงก่อนลูกเออ
เอาเพลงก่อนฝากเพลงหน่อยลูก
ก็ขอฝากเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตก็คือหลานยางามบอค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นเวอร์ชั่นกีตาร์แล้วก็อีกผลงานเพลงก็ใจเสาะบนเกาะนาคีค่ะ
นี่ติดชาร์ตของเราอยู่ด้วยเพลงนี
ครั้บผม
เออเอามีคนกระซิบบอกว่าล่าสุดมีเพลงใหม่อีกแล้ว อีบไปก่อนบอล
ไปเข้าห้องอัดแล้วไปเข้า
อีไปก่อนอีไปก่อนอีไปก่อน
เอออีบไปก่อนอีบไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าค่ะเจ้ามาอุ้มอิบถอดเจ้ามาอุ้มอิบถอดนี่
จังไหน
บอสนูเพิ่นมีการไล่สดออกมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ว่า
ไปเข้าห้องห้องอัดของอาจารย์สวัสดิ์สารคามใครเห็นอยู่เออเดี๋ยวรอติดตาม
เออ โอเคนะครับนะฮะกะขอบคุณหลายๆนะวันนี้นะฮะสามศิลปินจากเสียงวิหคทีมาร่วมสร้างสีสันความมั่นความมวลจะได้กับฝากติดตามให้กำลังใจแม่กันละกันนะฮะเสียงปรบมือดังๆให้กับสามศิลปินจากเสียงวิห
อ้าว ครับผม สวดสวดด้วยพี่น้องเด้อ
ค ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
อย่าลืมติดตามนะฮะกับการเปิดฤดูกาลวันที่ใดกับบอสสี่ สี่ตุลาคมนี้พี่น้องครับผม เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหคนะฮะไปเจอไปเจอกันในยุทธิอุดรนะพี่น้องเด้อ
ครับผมเดี๋ยวจากไหนถ่ายรูปกับน้องๆศิลปินนะฮะเดี๋ยว
ใคร